大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 吵 吵 อยู่ใน เอช เอส เค สี่ แปลว่าเสียงดัง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง外面太吵了，真的很烦。外面太吵了，真的很烦。ข้างนอกเสียงดังเหลือเกิน น่ารำคาญจริงๆ และตัวอย่างที่สอง我总是被同屋的闹钟吵醒。我总是被同屋的闹钟吵醒。ฉันมักจะถูกรบกวนให้ตื่นด้วยนาฬิกาปลุกของรูมเมท
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。